ไปนั่งเลยบ่
พร้อมเข้านอนหรือยัง Bailey พร้อมเข้านอนหรือโอ้หาวขนาดนี้หาวขนาดนี้พร้อมแน่นอน
เอาผ้ามาปูให้ก็รีบมานั่งเลยนะ
เอาไหม เอาไหม เอาไหมนี่เอาไหม
เก่งอยู่
พร้อมเข้านอนยังดูสิ มีอะไรบ้างในบ้าน มีน้ำมีน้ำ มีตุ๊กตาตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีเออ ตุ๊กตาหมีแล้วก็มีเป็ดเออมีไก่มีไก่นี่มีวัวน้อย แล้วก็มีมีไก่ ดู เอาไหมเอาไหม เอาไหมนี่เอาไหม
เวอร์ถูกวัน
เอาไหมใครจะเอา ใครจะเอาขนม ใครจะเอาขนม เอาไหมขนมเอาไหม เอาไหม
มันมองขนาดเลยบอก
ดูดู นี่ไก่ใครไก่ Bailey ไก่ Bailey ไก่ Bailey เรามาแล้วไก่ Bailey เอาไหมไก่ Bailey สงสารนะอ่ะให้หนึ่งชิ้นก่อนโอเคให้หนึ่งชิ้น กินขนม